มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะเลขเด็ดไทยรัฐนะคะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดไทยรัฐงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าหวยมีไม่เยอะนะคะ เตรียมกระดาษจดได้เลยค่ะ หรือดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะ เลข 3 ตัวนะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆค่ะ เลข 3 ตัวนะคะ เลขเด็ดไทยรัฐงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ไปดูกันต่อค่ะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะ เลข 3 ตัวเลขเด็ดไทยรัฐนะคะ เอาโชคเอาลาภมาฝากกันค่ะในงวดนี้ค่ะ และสำหรับเลข 3 ตัวหมดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ ว่าเลข 2 ตัวงวดนี้จะมีเลขอะไรบ้างค่ะ ตัวแรกค่ะ เลข 2 ตัวนะคะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ยังคงเป็นเลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะ เลขเด็ดไทยรัฐงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ กับ2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆตรงๆกันเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ